กระทรวงการคลังยังไม่ได้ข้อสรุปในเรื่องของการปฏิรูปโครงสร้างภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง แต่คาดว่าอีก 4 เดือนข้างหน้านั้นจะมีความชัดเจนในเรื่องนี้ การประชุมคณะกรรมการปฏิรูปภาษีครั้งที่ 2 ประจำปี 2558 ซึ่งมีนายสมหมายภาษีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน ได้มีการหารือในหลายเรื่องเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างภาษี โดยในส่วนของภาษีที่ดินและสิ่งก่อสร้างนั้นที่ประชุมได้ท้วงติงในหลายประเด็นทำให้ยังไม่ได้ข้อสรุปต้องกลับไปศึกษาใหม่และนำมาหารือกันอีกครั้งในช่วงปลายเดือนนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าหากโครงสร้างภาษีดังกล่าวนั้นได้ข้อสรุปจะส่งให้นักวิชาการสถานศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้องแสดงความคิดเห็นคาดว่าจะชัดเจนภายใน 4 เดือน หลังจากนั้นเมื่อรัฐบาลมีความพร้อมจะนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีต่อไป ด้านนายลวรณแสงสนิทรองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.เปิดเผยว่าที่ประชุมได้มีการหารือใน 3 เรื่องที่ได้ข้อมูลมาจากสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ประกอบด้วยการปฏิรูปโครงสร้างภาษีทั้งระบบการออกมาตรการจูงใจให้ SME เข้าสู่ระบบภาษีและการจูงใจให้ประชาชนเข้าสู่ระบบฐานภาษีให้มากขึ้นโดยคาดว่าจะได้ข้อสรุปในช่วงสิ้นเดือนนี้โดยสสค.นั้นต้องการรวบรวมข้อมูลระหว่างสปช.กระทรวงการคลังและภาคเอกชนถึงแนวทางในการปรับโครงสร้างภาษีให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด